ผู้บัญชาการภาคสามสั่งด่วนยกระดับสูงสุด ตาเมือนธมพบสัญญาณผิดปกติ สั่งติดกล้องส่งโดรนลาดตระเวนรอบปราสาท ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายที่ปราสาทตาเมือนธมในช่วงหลายวันที่ผ่านมา มีทั้งการกระทบกระทั่งกัน ระหว่างนักท่องเที่ยวไทยกัมพูชา มีการยั่วยุทหารไทย ซึ่งยิ่งทำให้สถานการณ์ในพื้นที่ยิ่งร้อนระอุอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเมื่อวานนี้ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ที่สถานีตำรวจภูธรพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ พลตำรวจโทวัฒนายี่จิน ผู้บัญชาการภาคสาม ออกคำสั่งด่วนให้ทุกหน่วยในสังกัดเร่งยกระดับการเตรียมพร้อมสูงสุด หลังพบสัญญาณความเคลื่อนไหวผิดปกติ บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะพื้นที่ใกล้ปราสาทตาเมือนธม อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนไม่ถึง หนึ่ง กิโลเมตร พลตำรวจโทวัฒนากล่าวว่า การปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ต้องอยู่บนหลักกฎหมาย ความอดทน และความเป็นมืออาชีพ โดยเฉพาะในช่วงที่สถานการณ์ชายแดนอาจเกิดความตึงเครียด เราจะไม่ปล่อยให้ความไม่มั่นคงข้ามพรมแดนเข้ามา ความปลอดภัยของประชาชน คือภารกิจสูงสุดของตำรวจภูธรภาคสาม ขอให้กำลังพลทุกนายปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอดทน อดกลั้น ยึดหลักกฎหมาย และหลักยุทธวิธีอย่างเคร่งครัดต่อไป พลตำรวจโทวัฒนากล่าวอีกว่า พื้นที่เป้าหมายเฝ้าระวังเข้ม หน่วยงานในสังกัดตำรวจภูธรภาคสาม ได้รับคำสั่งให้ยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยใน สี่ จังหวัดชายแดน ได้แก่จังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี โดยเฉพาะอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ที่มีชายแดนติดต่อโดยตรงกับกัมพูชา และอยู่ใกล้โบราณสถานสำคัญอย่างปราสาทตาเมือนธม ซึ่งถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่มีความอ่อนไหวทั้งทางประวัติศาสตร์และความมั่นคง สำหรับมาตรการภาคสนามเพื่อความมั่นคงของพื้นที่และความปลอดภัยของประชาชน ได้สั่งการไปคือ หนึ่ง จัดตั้งจุดตรวจถาวร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบริเวณรอบแนวป่าใกล้ชายแดน สอง ติดตั้งกล้องวงจรปิดเชื่อมศูนย์สั่งการ และใช้โดรนบินลาดตระเวนเพื่อตรวจการต่อเนื่อง สาม ประสานหน่วยข่าวกรองตำรวจ ทหาร ฝ่ายปกครอง เพื่อวิเคราะห์และประเมินสถานการณ์ล่วงหน้า สี่ จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าที่สถานีตำรวจภูธรพนมดงรักให้เป็นฐานบัญชาการภาคสนาม โดยมีพลตำรวจตรีประสงค์เรืองเดช รองผู้บัญชาการภาคสาม เป็นผู้บัญชาการประจำพื้นที่ ห้า วางแผนอพยพประชาชนหมู่บ้านแนวชายแดนหากสถานการณ์บานปลาย หก จัดชุดปฏิบัติการร่วมตำรวจ ฝ่ายปกครอง อปพร อาสาสมัคร ดูแลหมู่บ้าน โรงเรียน สถานพยาบาล ศูนย์ราชการทุกจุด พร้อมปกป้องประชาชนคือภารกิจสูงสุด นอกจากนี้ยังได้สั่งการให้ทุกสถานีตำรวจในแนวชายแดน เตรียมพร้อมอย่างเต็มที่ ในการดูแลชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน โดยเน้นปกป้องโรงพยาบาลพนมดงรักและสถานพยาบาลใกล้เคียง โรงเรียนในรัศมี สามสิบ กิโลเมตร ศูนย์ราชการ อปท ศูนย์อพยพ และหมู่บ้านในแนวตะเข็บชายแดนทุกแห่ง ด้านพลตำรวจตรีสุคนศรีอรุณ ผู้บังคับการภูธรจังหวัดสุรินทร์ พลตำรวจตรีณรงค์ศักดิ์พรหมทา ผู้บังคับการภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยรองผู้บังคับการภูธรจังหวัดสุรินทร์และรองผู้บังคับการภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ เรียกกำลังกองร้อยควบคุมฝูงชนของตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์และตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดละหนึ่งกองร้อย รวมจำนวน สามร้อยสี่สิบ นาย เจ้าหน้าที่กองกำกับการสืบสวน ชุดพิทักษ์พื้นที่สวนหลัง และเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรตามแนวชายแดน เพื่อกำชับการปฏิบัติในการเฝ้าติดตามสถานการณ์ความเคลื่อนไหว ชายแดนไทยกัมพูชา และปฏิบัติตามแผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังโดยเคร่งครัดต่อไป และให้รายงานผลการปฏิบัติต่อศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาค สาม และศูนย์ปฏิบัติการตำรวจแห่งชาติทราบทุกระยะ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุข ความปลอดภัย
ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ